มารู้จักกับ Mohenjo-Daro เมืองโบราณแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุ ส่วนใหญ่ครับเวลาที่พวกเราเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองประวัติศาสตร์การวางแผนการวางผังในการพัฒนาเมือง เราก็เรียนเมืองที่อยู่ในยุโรปเป็นหลักนะครับ บางส่วนอาจจะเป็นเมืองในทวีปอเมริกาบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยเมืองโบราณนะครับ เพราะว่าเมืองในทวีปอเมริกาส่วนใหญ่เป็นเมืองใหม่นะครับ โอกาสน้อยมากๆครับที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางผังเมืองการวางแผนพัฒนาเมืองที่ก้าวหน้าของเมืองในโลกทางฝั่งตะวันออกของพวกเรานะครับ และวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเมืองโบราณแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุที่มีการวางแผนวางผังมาอย่างดีเลยครับ นั่นคือเมือง Mohenjo-Daro เมืองนี้ในปัจจุบันครับอยู่ในประเทศปากีสถาน มีรูปแบบในการวางผังเมืองไว้เป็นอย่างดีครับ ถนนเป็นรูปแบบของตาตาราง แสดงว่ามีการกำหนดแนวของถนนตอนที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมานะครับ มีระบบน้ำดีนะครับ มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่หรือว่า Great Bath นะครับ อยู่ตรงกลางเมือง และมีระบบการจัดการน้ำเสียที่มีความซับซ้อน และมีรูปแบบที่มีประสิทธิภาพสูง แสดงว่าณวันนั้นครับ มีการวางผังเมืองเป็นอย่างดี แต่ว่าเมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่น่าสนใจในอีกประการหนึ่งครับ เมืองนี้ไม่ปรากฏ ตำแหน่งที่ตั้งหรือซากโบราณสถานของส่วนที่เป็นพระราชวัง หรืออนุสรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ หรือพระราชินีใดๆทั้งสิ้น ก็มีการสันนิษฐานครับว่าเมืองนี้อาจจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเป็นผู้บริหารเมืองก็เป็นไปตามวาระ หรืออีกข้อสันนิษฐานหนึ่งครับ อาจจะเป็นหัวเมืองทางการค้า ซึ่งเมืองหลวงเมืองหลักที่มีพระมหากษัตริย์อยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้นะครับ แต่ว่าเมืองนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งครับว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อย เน้นถึงความสะอาดและอุปกรณ์ต่างๆ ซากต่างๆที่หลงเหลืออยู่นะครับ ทำด้วยทองแดงและหินที่มีมาตรฐานครับ มีตราประทับแสดงถึงน้ำหนักและแสดงถึงรูปแบบและการใช้งานอย่างถูกต้องเหมาะสม แสดงว่ามีรูปแบบในการควบคุมมาตรฐาน และมีรูปแบบของการค้าต่างๆครับ เพราะว่าการชั่งน้ำหนักแสดงถึงการที่มีหน่วยวัดสำหรับการค้า อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจคือเมืองนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Great Bath หรือว่าสระน้ำขนาดใหญ่ไว้สำหรับอาบสำหรับกินดื่มใช้นะครับ ดึงน้ำสะอาดจากนอกเมืองเข้ามาไว้ในเมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเมืองนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขอนามัยครับ ประชาชนในเมืองนี้มีน้ำสะอาดกินดื่มใช้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นการก่อสร้างนะครับ ไม่ใช่บ่อน้ำที่เกิดตามระบบธรรมชาติ แต่ว่าก่อสร้างด้วยผนังอิฐเผานะครับ อยู่บริเวณกลางเมือง นอกจากนี้ครับยังมีการกระจายเอาบ่อน้ำออกไปทั่วทั้งเมืองที่มีขนาดเล็กลงนะครับ และกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่ของเมือง บ้านเกือบทุกหลังครับ จะมีพื้นที่อาบน้ำและทั้งเมืองรวมถึงจากบ้านครับ มีระบบระบายน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว เมือง Mohenjo-Daro ครับเป็นเมืองในยุคของอารยธรรมฮารัปปัน แล้วก็มีเมืองโบราณในยุคใกล้เคียงกันชื่อเมืองฮารัปปันนะครับอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำสินธุขึ้นไปอีกนะครับแล้ววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับแต่ว่า Mohenjo-Daro ครับอยู่ในช่วงรุ่งเรืองประมาณปี สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลครับพื้นที่ของเมืองนี้มีขนาด หนึ่งร้อย เฮกตาร์หรือว่าประมาณ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรหรือ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับซึ่งเป็นขนาดของเมืองที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีการเดินทางขนาดนั้นก็คือการเดินเท้านะครับมีเนินดินหลายลูกที่ทำไว้สำหรับการเป็นเนินเพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูบุกเข้าสู่เมืองแล้วก็มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่และมีอาคารขนาดใหญ่ที่เป็นอาคารสาธารณะจำนวนมาก ในช่วงเวลาที่ Mohenjo-Daro รุ่งเรืองที่สุดนะครับคาดการณ์ว่ามีประชากรประมาณ สี่หมื่น คนซึ่งนับว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่มากในช่วงเวลาก่อนคริสตกาลนะครับรูปแบบในการวางผังเมืองของ Mohenjo-Daro แน่นอนครับเป็นเมืองที่มีการวางผังไม่ใช่เมืองที่เติบโตตามธรรมชาติคือปล่อยให้เติบโตเองนะครับแต่มีการวางผังอย่างชัดเจนอาคารและถนนนะครับเป็นรูปทรงเรขาคณิตอาคารเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมครับแล้วก็ถนนเป็นรูปแบบของตาตาราง สิ่งก่อสร้างในเมือง Mohenjo-Daro ถูกสร้างด้วยวัสดุที่มีความหลากหลายประเภทมากครับแสดงถึงความก้าวหน้าของวิทยาการในยุคนั้นมีการเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงหรือมีเรื่องของคุณสมบัติที่สอดคล้องกับการรับน้ำหนักหรือการใช้งานแต่ละประเภทเขามีวัสดุที่หลากหลายครับมีทั้งอิฐเผาอิฐอบนะครับหรือว่าการปั้นดินเหนียวนะครับให้เป็นก้อนเสร็จแล้วเอาไปตากแดดให้แห้งนะครับและมีการใช้โครงสร้างไม้เพื่อครอบคลุมพื้นที่ของตัวอาคารด้วย มีการคาดการณ์ครับว่าพื้นที่ครอบคลุมเมืองทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สามร้อย เฮกตาร์หรือ สาม ตารางกิโลเมตรแต่สิ่งที่เป็นตัวตั้งถิ่นฐานของประชาชนนะครับที่มีอาคารอยู่เนี่ยขนาดประมาณ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร อาคารในเมืองประกอบด้วยอาคารที่อยู่อาศัยและอาคารสาธารณะครับแสดงถึงว่ามีเรื่องของโครงสร้างทางสังคมแล้วครับแยกเป็นส่วนที่อยู่อาศัยแยกเป็นส่วนอาคารสาธารณะแสดงว่ามีกลุ่มคนหลากหลายประเภทมีทั้งคนที่ทำหน้าที่ให้บริการสาธารณะหรือมีอาชีพที่ต้องมาแลกเปลี่ยนกันในพื้นที่สาธารณะและมีส่วนของที่อยู่อาศัย พื้นที่ในเมืองครับแบ่งออกเป็นสองส่วนเรียกว่าส่วน Citadel ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของเมืองอยู่ในพื้นที่สูงและอีกส่วนหนึ่งเรียกว่า The Lower City หรือพื้นที่เมืองต่ำนะครับ ส่วน Citadel หรือว่าที่มั่นสูงนะครับมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ตรงกลางและสำคัญที่สุดของเมืองคือที่อาบน้ำสาธารณะครับหรือที่เรียกว่า Great Bath นะครับมันเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกก่อสร้างด้วยอิฐเผานะครับก่อขึ้นมาสูงถึง สิบสอง เมตรนอกจากนี้ก็มีที่อยู่อาศัยครับซึ่งเป็นโครงสร้างที่อยู่อาศัยรวมขนาดใหญ่รองรับประชาชนในพื้นที่นี้ได้ถึง ห้าพัน คน มีส่วนห้องประชุมหรือฮอลล์นะครับที่สามารถรวมพลทำกิจกรรมต่างๆได้สองฮอลล์ใหญ่ๆแล้วก็มีตลาดกลางนะครับของเมืองอยู่บริเวณตรงกลางและอยู่ใกล้เคียงกับเกรทบาทหรือว่าอ่างน้ำหรือบ่อน้ำใหญ่ของเมือง บ้านเรือนของประชาชนจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าที่อยู่อาศัยรวมนะครับก็จะมีบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆเพื่อให้มีน้ำดีดื่มกินใช้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ส่วนน้ำเสียครับจะมีท่อระบายน้ำที่มีฝาปิดนะครับอยู่บนถนนสายหลักของเมืองซึ่งกระจายไปทั่วเมืองรวบรวมน้ำเสียจากบ้านเรือนและพื้นที่ถนนต่างๆออกไปนอกเมืองอย่างมีประสิทธิภาพและทำให้มีสุขอนามัยที่ดี สำหรับบ้านของผู้มีฐานะดีหรือว่าชนชั้นสูงในเมืองนะครับบางหลังจะมีห้องอาบน้ำส่วนตัวครับแล้วก็มีหนึ่งอาคารที่ขุดค้นพบเจอนะครับมีท่อสำหรับนำเอาความร้อนที่มีการจุดเตาจากข้างใต้ดินนะครับและต่อท่อขึ้นมาด้านบนเพื่อเป็นเรื่องของความอบอุ่นและทำน้ำอุ่นในช่วงหน้าหนาวด้วย บ้านเรือนส่วนใหญ่นะครับจะมีขอดหรือว่าลานอยู่ตรงกลางของบ้านที่ล้อมรอบด้วยอาคารที่อยู่อาศัยโดยรอบนะครับแสดงถึงการมีครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวขยายและบางอาคารครับมีการก่อสร้างเป็นอาคารสองชั้น และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับมีการขุดค้นพบอาคารขนาดใหญ่หลังหนึ่งเรียกว่า Great Granary หรือว่ายุ้งฉางใหญ่นะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นยุ้งฉางใหญ่ที่เป็นอาคารขนาดใหญ่และมีโครงสร้างไม้ที่เป็น superstructure ก็คือสามารถรองรับอาคารขนาดใหญ่และหลังคาขนาดใหญ่นี้ได้ครับยุ้งฉางนี้มีหน้าที่เอาไว้เก็บผลิตผลที่เหลือหรือผลิตผลสำรองของเมืองนะครับแล้วรูปแบบการออกแบบตัวนี้เป็นโครงสร้างไม้รองรับช่องต่างๆที่แบ่งเป็นช่องย่อยๆที่สามารถเอารถเข็นผลิตผลเนี่ยนะครับเอาเข้ามาเก็บในพื้นที่นี้และมีระบบระบายอากาศอย่างดีเพื่อจะทำให้ผลิตผลที่เก็บมาในฐานะพืชสดเนี่ยมีการระบายอากาศและแห้งเมื่อเก็บไว้นานๆได้นะครับ สำหรับเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยของเมืองครับ Mohenjo-Daro ไม่ได้มีกำแพงเมืองอย่างชัดเจนครับแต่ว่ามีหอคอยสำหรับที่จะป้องกันเมืองอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับและก็มีเนินดินที่ทำไว้สำหรับป้องกันข้าศึกศัตรูทางทิศใต้ก็มีรูปแบบของการป้องกันเมืองอย่างเหมาะสมเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบในการป้องกันน้ำท่วมนะครับเพราะว่าเขาค้นพบแพลตฟอร์มหรือว่าลานขนาดใหญ่นะครับที่เอาไว้สำหรับป้องกันน้ำท่วมเข้าสู่เมืองแล้วเมือง Mohenjo-Daro มีปัญหาน้ำท่วมจากแม่น้ำสินธุใหญ่ๆนะครับอย่างน้อยจากที่ขุดค้นพบเจอเนี่ยหกครั้งแต่ว่าไม่ได้ทำให้เมืองพังทลายลงไปครับและมีการก่อสร้างทดแทนหรือก่อสร้างใหม่ในพื้นที่เดิมที่เป็น Mohenjo-Daro ตั้งแต่อดีตจนถึงยุคที่ หนึ่ พันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่ว่าเมือง Mohenjo-Daro กลายเป็นเมืองร้างในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนคริสตกาลครับ และเป็นเวลาเดียวกับที่อารยธรรมฮารัปปันบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ยังไม่สามารถอธิบายเหตุผลได้ครับว่าทำไมหายไปพร้อมๆกัน บางทฤษฎีบอกว่าเพราะว่าแม่น้ำสินธุเปลี่ยนทิศทางของน้ำทำให้เมืองที่เคยตั้งอยู่แล้วต้องใช้น้ำในการเข้ามาดื่มกินใช้ในเขตพื้นที่เมืองเนี่ยไม่มีน้ำเพียงพอจำเป็นต้องย้ายไปสู่พื้นที่อื่น แต่ว่าแน่นอนครับไม่มีหลักฐานว่าเมืองนี้ล่มสลายเพราะถูกน้ำท่วมแต่อย่างใด แล้วเมืองนี้ก็ถูกขุดค้นนะครับในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพราะว่ากลายเป็นเมืองที่ถูกดินนะกลบอยู่เมืองนี้เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีการขุดค้นพบเมืองนี้ และได้รับการยกย่องจาก UNESCO นะครับให้เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเป็นแหล่งแรกที่ UNESCO ประกาศเป็นมรดกโลกในทวีปเอเชียใต้ วันนี้ Mohenjo-Daro กลายเป็นเมืองที่เป็นหน้าเป็นตาหรือเป็นตัวแทนของโลกทางฝั่งตะวันออกว่าพวกเราทางฝั่งตะวันออกก็มีการวางผังเมืองในเวลาเดียวกับที่โลกตะวันตกวางผังเมืองเช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับว่ามันส่งถ่ายความคิดนี้ระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกในช่วงเวลานั้นหรือเปล่าด้วยครับ วันนี้ต้องลาไปแค่นี้กับ Mohenjo-Daro เมืองโบราณแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ